สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำตัวของเล่นนะคะ ก็จะเป็นของเล่นดินน้ำมันนะคะก็เพิ่งเอาออกมาจากกล่องแม่แหม่มนะคะ ก็วันนี้มาแนะนำตัวย่างบาร์บีคิวนะคะ วันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับ จะ ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ค่ะก็จะเป็นอุปกรณ์แบบใหญ่ๆนะคะก็ จะมีเป็นด้านหลังด้านหลังของเขาจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ มันจะเป็นที่ย่างตรงนี้จะเป็นที่ย่างนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกทำหอยพวกนี้ก็จะมีประกบกันข้างล่างแล้วก็ข้างบนแล้วก็นี่เป็นทำเป็นแซนด์วิช ไม่ใช่สิต้องเป็นเบอร์เกอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์อื่นกันค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำตรง นี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำตรงนี้นะคะ ก็แบบว่าจะเสียบเขาเข้าไปอะค่ะ อย่างนี้นะคะก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะแล้วก็เขาจะมีแบบว่าเป็นแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็ให้ใส่น้ำมันลงไป เนี่ยค่ะเขาจะจะเห็นนะคะว่าจะมีสีม่วงๆอยู่ข้างในนั้นนะคะนั่นแหละค่ะก็จะเป็นตัวนี้เองนะคะก็เป็นตัวที่เราเข้ามาอย่างนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะเราใช้ดินน้ำมันเข้าไปนะคะแล้วก็ ใช้อันนี้นะคะกดเข้าไปค่ะแล้วเขาก็จะได้นะคะแล้วมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ต่อไป นี่เป็นถ้วยจานไอศครีมนะคะหรือ ก็จะมีเป็นถ้วยจานกับข้าวด้วยนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็น ส้อมเอ้ยไม่ใช่สิมีดแล้วก็จะเป็นที่ตักนะคะแต่ว่าช้อนส้อมไม่รู้อยู่ไหนอะค่ะเพราะว่าแกะมานานแล้วก็เลยมีได้มาค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ต่อไปนี่เป็นที่ทำไอศครีมนะคะเอามาจากกล่องไอศครีมค่ะก็จะเป็นแบบมีหลายสีกับสีเดียวนะคะก็วันนี้ก็จบไปแค่นี้นะคะอุปกรณ์เดี๋ยวคราวหน้านะคะจะเข้าไปสู่ช่วงมีอะไรพิเศษนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูช่วงมีอะไรพิเศษกันก่อนกันนะคะแล้วก็จบวิดีโอแค่นี้นะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อ้าวอ้าวอ้าวบ๊ายบายค่ะลืมไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะคะ Good night ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เราจะเข้าสู่ช่วงพิเศษและพิเศษและพิเศษ นั่นก็คือมีอะไรพิเศษนะ เดี๋ยวก่อนนะ คิดก่อน งงงงงงงเดี๋ยวขอคิดก่อนขอคิดก่อน ขอคิดก่อนนะ เอ้ยงงอะงงอะงงอะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่ามันมีอะไร ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่ช่วงมีอะไรพิเศษ มีอะไรพิเศษนะคะ ก็วันนี้นะคะตะกี้เพิ่งสนับสนุนโดย การทำของเล่นนะคะ วันนี้ก็จะมาจัดจานของเล่นให้ดูว่าให้หรูและพิเศษค่ะ ตรงนี้ก็จะบอกให้นะคะว่าใส่อะไรลงไปบ้าง อย่างแรกนะคะจะมีจานค่ะ จะเป็นจานหรูๆหราๆนะคะ แต่นี่เป็นแค่ของเล่นค่ะ แล้วก็มีมีดใบมีมีด อันหนึ่งนะคะ แล้วก็มีส้อมอีกนะคะ แล้วก็จะมีอาหารอยู่ข้างใน หรือว่าถ้าจะมีเป็นไอศครีมนะคะ ก็วางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไอศครีมอยู่ข้างใน สมมติว่านี่เป็นไอศครีมแล้วกันนะ ที่ทำผม โอเค แล้วก็ เป็นที่ตักไอศครีมกินแล้วกันนะ ก็นี่ สมมติเป็นที่เป็นไอศครีมแล้วกันนะคะ แล้วนี่ก็เป็นจานข้าว วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ส่วนน้ำแล้วก็ สมมุติว่านี่เป็นน้ำนะคะ แล้วก็มีหลอดจะสวยมากๆเลยค่ะหรูหรามากเลยนะคะ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เอ้า ช่วงอะไรพิเศษหมดไปแล้วเหรอเนี่ย โอ้ทำไมหมดเร็วจัง ฉันงงเหลือเกินทำไมรีบหมดจังนะ มันหมดช้าๆไม่ได้ได้ไงอะฮะ โอ้ยเร็วจริงๆ งั้นดิฉันก็ต้องขอลาไปด้วยอีกคนแล้วกันนะคะอ๋อสวัสดีลืมไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะคะ เดเด